อ่าคลิปที่สองนะคะ วิธีการดูออนไลน์ผ่านมือถือยี่ห้อ Dahua และก็จะสอนวิธีการตั้งค่าแจ้งเตือนจับใบหน้าด้วยค่ะ ก่อนอื่นเรามาที่ Play Store เพื่อติดตั้งแอปก่อนนะคะ พิมพ์คำว่า จี ดี เอ็ม เอช เอช Plus อย่างนี้นะคะ แล้วกดติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิดค่ะ อ่า เลือก Thailand ประเทศไทย Thailand กดเสร็จนะคะ อ่า กดกล้อง อ่า รอสักครู่หนึ่งนะคะ อ่า แล้วเราไปตั้งค่าที่เครื่องบันทึกก่อน เข้าเมนูหลักปกตินะคะ ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านที่เข้าเครื่องนะคะ นี้ลูกค้าสามารถตั้งเองได้ กดโอเคเข้าไปค่ะ อ่า เข้าไปที่เครือข่ายก่อนนะคะ เช็คกันออนไลน์ก่อน เข้ามาที่หัวข้อสุดท้าย พี ทู พี นะคะ อ่า status ตอนนี้ออนไลน์แล้วนะคะ นี่ อ่า มาที่มือถือต่อค่ะ กดมุมด้านซ้ายมือนะคะ สามขีด จัดการอุปกรณ์ กดบวกตรงนี้นะคะ อ่า ตกลง แล้วก็เลือก อ่า เมนูที่สอง อุปกรณ์ไร้สาย กด พี ทู พี แล้วกดจิ้มแท่งสแกนตรงนี้นะคะ เอามาสแกนตรงหน้าจอ อ่า รหัสผ่านที่เข้าเครื่องเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลูกค้าใส่เข้าไปเลย อ่า ตั้งชื่อให้ตัวเครื่องบันทึกด้วยนะคะ แล้วแต่เราจะตั้งค่ะ อ่า แล้วกด แสดงผลหรือเริ่มดูนะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ กดจิ้มดูได้เลยนะคะ นี่กล้องออนไลน์แล้ว ต่อมาคลิกตรงนี้ ตรงเมนูตั้งค่าตรงนี้นะคะ เป็นรูปภูเขา อ่า กดสามเหลี่ยม กดการเชื่อมต่อสัญญาณเตือนภัยทั้งหมดนะคะ อ่า ตามนี้เลย อ่าเลือกเครื่องที่เราจะให้มันตั้งค่าให้มันแจ้งเตือนนะคะ กดเลื่อนไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันเปิดการใช้งาน เลือก Face Detection นะคะ เลือกจะว่าเลือกกล้องหนึ่งนะคะ เพราะว่า Face Detection นี่จะเราจะตั้งจับไว้ที่กล้องหนึ่ง กล้องเดียวนะคะ ระยะหวังผลประมาณเมตรถึงเมตรห้าสิบนะคะ กดติ๊กถูกค่ะ ค่ะ แล้วเรามาทดสอบดูนะคะ ออกจากโปรแกรมไปเลย เคลียร์แอปแล้วเข้าใหม่ค่ะ แน่มาแล้วนะคะ มีคนผ่านปุ๊บจะแจ้งเตือนมาที่มือถือเราเลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ เป็นรูปคนเลยนะคะ ใครผ่านปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บเลยนะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ลูกค้าลองเล่นดูได้ค่ะ มาติดตามคลิปต่อไปนะคะ